วันนี้เราจะมาขึ้นลายกันนะคะ ก็ อันนี้ก็จะเป็นลายง่ายๆเหมือนเดิมนะคะ ของป้าก็จะเน้นง่ายๆมือใหม่ทำได้นะ ขึ้นโซ่1ค่ะ แล้วก็ข้าม1 2 3 ลงหลักที่3นะคะ ข้าม2หลัก ลงหลักที่3ลงเป็นคอทอไปทั้งหมด5ครั้งค่ะ มันก็จะเบียดเบียดแน่นๆก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ โค้งๆ เสร็จแล้วก็ข้าม1 2ลงหลักที่3นะคะ แล้วก็คอทอไปอีก5ครั้งค่ะ เราก็จะลง x 5ครั้งข้าม2หลักแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ นี่ก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ ลายง่ายๆค่ะ ก็จะได้ลายแบบนี้ค่ะ ป้าถักมาครบรอบแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ คราวนี้เวลาจบนะคะ ก็โซ่1 2ตรงเนี้ยที่เราขึ้นต้นไว้ตอนแรกล่ะ เราก็ เดี๋ยวนี่นะคะ เราก็ข้าม2หลักเนี่ย เราก็มาลงหลักแรก หลักแรกที่ขึ้นต้นนั่นแหละค่ะ แล้วก็ดึงรอหอขึ้นมาเลย จบแถว ได้จบแถวแล้วนะคะ คราวนี้ก็ขึ้นแถวต่อไปค่ะ โซ่1โซ่1แล้วก็ลงเป็น x 5หลักที่จะลงก็คือหลักที่3นะคะ หลักที่3เดี๋ยวป้าลงให้ดูอีกทีนึงนะ นี่นะคะ มันจะมีทั้งหมด5หลัก หรือเรากะเอาก็ได้ เราลงตรงกลางน่ะ 1 2 3 4 5 ลงตรงเนี้ย หลักที่3 1 ก็จะได้ลายแบบนี้นะคะ 1 2 3 เนี่ย ตามจริงไม่ต้องนับก็ได้นะคะ เพราะว่าเรามองไปมันจะเห็นเป็นหลักตรงกลางอยู่แล้ว เราก็ลงตรงกลาง ลงให้มันอยู่ตรงกลางนะคะ หลักตรงกลางมันจะได้เป็น ซ้อนซ้อนกันขึ้นไปเป็นชั้นๆขึ้นไปนะคะ แล้วลายนี้ก็แข็งนะคะ ลายนี้แน่นเห็นไหม ถักไปแค่ไม่เท่าไหร่มันตั้งขึ้นแล้วนะคะ ได้แล้วนะคะ เริ่มตั้งขึ้นแล้ว ป้าก็จะถักแบบนี้ไปจนรอบค่ะ ป้าถักมาครบ3รอบแล้วนะคะ รอบที่2ไม่ได้เอาให้ดูนะ เพราะว่า อ๋อ รอบที่3ไม่ได้เอาให้ดู ดูถึงรอบที่2ใช่ไหม แล้วป้าก็ขึ้นไปเลย เพราะว่ามันจะเหมือนเดิมเลยนะคะ มันเหมือนกัน นี่นะคะ ตรงดอกเห็นไหม สังเกตว่าดอกมันจะตรงกันขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วป้าก็เอาไหมมาคาดให้ดูว่าตรงนี้คือตรงที่เราเริ่มต้นนะ ต่อไปเราจะขึ้นแถวที่4นะคะ มันก็จะขึ้นเหมือนเดิมนะคะ ตอนจบเราก็จบนี้เราสังเกตตรงที่เราดึงรอหอไว้เนี่ย มันจะเป็น นี่นะคะ มันจะเป็นห่วงแบนๆห่วงนอนๆอยู่เงี้ย เราก็แทงตรงนี้ค่ะ เห็นไหม เนี่ย เป็นหลักที่เราขึ้นโซ่ไว้นั่นแหละ พอเราจบแถวแล้วเราจะขึ้นโซ่1ใช่ไหมคะ เราแทงตรงโซ่1นั่นแหละ แทงลงไป ดึงรอหอขึ้นมาเนี่ย พอเราดึงรอหอขึ้นมา หลักที่เราดึงรอหอเมื่อกี้นี้เห็นไหมคะ มันก็จะมานอนเรียงกันอยู่แบบนี้ เนี่ย นี่นะคะ ที่เรียงกันอยู่ เสร็จแล้วเราก็ขึ้นโซ่1 แล้วเนี่ย โซ่1ตรงรูนี้แหละ ตอนเราจบ แถวเมื่อกี้นี้ตอนจบแถวต่อไปเราก็จะมาแทงตรงนี้นะคะ เสร็จแล้วพอเราได้ เราก็ขึ้นแถวที่4ต่อไปเหมือนเดิม ขึ้นโซ่1ไปแล้วใช่ไหมคะ เราก็ลงเหมือนเดิมค่ะ 1 2 3 เนี่ย หลักที่3ก็จะเป็น ลงให้ตรงตรงตรงกลางนะคะ หลักที่3มันไม่ตรงกลาง ป้าจะลงให้มันตรงกลาง ป้าขยับไปเป็นหลักที่4นะคะ เราก็จะถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความสูงของตัวกระเป๋าเลยนะคะ เราต้องการสูงขนาดไหนเราก็ถักไปเรื่อยๆ ทีนี้ เห็นไหมคะกระเป๋ามันจะค่อยๆตั้งขึ้นแต่ว่าของป้าเห็นไหมที่ป้าบอกว่ามันจะเอ็นเอ็นบานๆออกอย่างนี้ แล้วมันก็จะค่อยๆกว่ามันจะตั้งขึ้นนะคะ ก็คือเดี๋ยวมันจะค่อยๆตั้งขึ้นเองนะคะ แต่จะช้าหน่อย เพราะว่าเราถักบานไว้เยอะ แล้วก็ด้วยลายที่มันเป็นเพิ่มตั้ง5หลัก แต่ว่าข้ามแค่2หลักเนี่ย ลายมันจะเป็นลายบานๆด้วย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวเราถักต่อมาเรื่อยๆ พอมันตั้งขึ้นแล้วใช่ไหม ตรงปากมันเดี๋ยวเราค่อยไปหุบตรงปากมันก็ได้ แล้วก็ถักมาได้ครึ่งใบแล้วนะคะ นี่ ก็จะได้ประมาณนี้เห็นไหมคะ มันตั้งขึ้นแล้วนะ แล้วมันก็เป็นเหมือนที่ป้าบอกนะ มันจะค่อยๆโค้ง มันจะไม่ ดูด้านข้าง ดูด้านข้างก็จะเห็น เนี่ย ก้นมันเล็กๆ แต่ว่ามันจะโค้งออกมาอีกนิดนึงนะคะ ตรงนี้มันก็จะโค้งออกมานิดนึง มันจะไม่เป็นสันตรงออกมานะ แต่ทีนี้เพราะว่าป้าเพิ่มไว้เยอะปากมันก็จะบานๆแบบนี้ใช่ไหมคะ คราวนี้เราก็จะมาลด พอถึงช่วงครึ่งใบผ่านไปแล้วเนี่ย คือตั้งขึ้นมาแล้วบานแล้วนะคะ เรียบร้อย อันนี้คือป้าจบแล้วนะ ดึงรอหอขึ้นมาแล้วก็โซ่หนึ่ง เราก็จะขึ้นแถวต่อไปเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ทีนี้จากที่เราลง5หลักใช่ไหมคะ ลดลงเหลือแค่4หลักค่ะ 4เนี่ย ลดตรงโค้งนี้ลดลงเหลือแค่4เนี่ย แล้วก็ ดอกถัดไปเลยนะคะ ก็ลดลงเหลือแค่4ทุกอันเลยค่ะ 2 3 4เนี่ย เราก็จะทำแบบนี้ไปเรื่อยๆจนรอบเลยค่ะ จากที่มันบานๆออกอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆหุบเข้านิดนึงค่ะ แล้วก็มันก็จะตั้งขึ้นเองค่ะ เดี๋ยวป้าก็จะ จากแถวนี้ไปป้าก็จะทำ x 4หลัก 4หลัก 4หลักไปเรื่อยๆเลยนะคะ ตอนจบจบเหมือนเดิมเลยนะคะ ตอนจบเหมือนเดิม เราแค่เอาออกไปหลักหนึ่งแค่นั้นนะคะ เราแค่ x จาก5หลักเปลี่ยนเป็น4หลักแค่นั้นเองค่ะ อย่างอื่นเหมือนเดิมหมดเลยนะคะ จบเหมือนเดิมขึ้นแถวเหมือนเดิมขึ้นโซ่หนึ่ง ตอนจบแถวก็รอหอเหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะถักไปจน สัก 3-4 แถว เดี๋ยวมา อัปเดตให้ดูค่ะ ว่ามันจะตั้งขึ้นขนาดไหนนะคะ ป้าถักมาจนครบรอบแล้วค่ะ แล้วก็ถักจนได้ตัวกระเป๋าแล้วนะคะ แล้วก็ถักเพลินน่ะ ถักไปถักมาทีนี้พอมาจบมันค่ำแล้วก็เลยถ่ายไม่ได้ ถ่ายวิดีโอไม่ได้ป้าก็เลยขึ้นสายไปเลยนะคะ เดี๋ยวใช้วิธีอธิบายเอา เพราะว่ามันก็จบแถวตรงนี้พอดี ส่วนตรงปากเนี่ย ตอนแรกป้าว่าจะ X ให้ปากมันเป็นเรียบๆ แต่พอมาดูเอามันหยักๆ มันก็สวยดี ก็เลยปล่อยมันเป็นแบบนี้นะคะ ก็เลยไม่ได้ถัก X รอบ ถ้าใครที่อยากได้ ปากกระเป๋าแบบไม่เป็นหยัก ให้เป็นเรียบๆ ก็ถัก X ไปทุกหลักทุกหลักนะคะ ถัก X ไปรอบแรกมันก็จะยังไม่หายหยัก พอรอบ2รอบ3เดี๋ยวมันก็ตรงขึ้นเองค่ะ พอถักมาจนจบแถวตรงนี้นะคะ ดึงรอหอเสร็จก็โซ่หนึ่งแล้วป้าก็ทำเป็นสายค่ะ สายมัน1 2 3 3 3 3x นะคะ ทำ 3x ขึ้นมาเรื่อยๆ ครั้งแรกเนี่ยเราทำ 4x ไปก่อนแล้วพอโซ่หนึ่งกลับหลังถักกลับมามันจะเหลือ3ค่ะ เนี่ยนะคะ โซ่หนึ่งแล้วก็ ลงเป็น x ไปแบบนี้ค่ะ สายป้าใช้ไหม4เส้นนะคะ อยากให้สายมันอ้วนๆหน่อยนะคะ ก็เลย อยากให้มันหนาๆหน่อย ก็เลยใช้ไหม4เส้น เนี่ยค่ะ ถัก x มาแค่1 2 3 3หลัก แล้วก็โซ่1แล้วก็พลิก แล้วก็ถัก x 1 2 3 อย่างเงี้ยค่ะ ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆจนได้ความยาว ป้าน่ะถักมาจนได้ความยาวแล้วนะคะ ก็ประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ตัดไหมได้เลยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ใช้เข็มมาสอยติดกับตรงนี้ค่ะ สอยติดตรงข้างๆให้มันตรงๆนะคะ ป้าจะทำเป็นแค่เนี่ยกระเป๋าถือเล็กๆ ก็ตัดไหมเหลือปลายไว้แล้วเดี๋ยวเรามาสอยติดตรงนี้ค่ะ ทีนี้สำหรับคนที่แต่งกระเป๋าถ้าเป็นวัยรุ่นหน่อยเราจะ ถักตัว มาติด หรือเป็นตัวยิ้มตัวยิ้มที่ป้าเคยทำให้ดูเดี๋ยวไปเอามาดูนี่นะคะ ตัวยิ้มก็มีทั้งแบบเนี่ยแบบยิ้มเฉยๆอย่างนี้ แต่แบบยิ้มเฉยๆจะไม่ค่อยเข้าเนาะต้องเป็นตัวมีดอกด้วยนี่ มีดอกแบบนี้โอเคอยู่หรือ ได้แล้วง่ายๆก็ลองไปทำกันดูนะคะ เดี๋ยวตัวแมวน้องแมวเหมียวเนี่ยเดี๋ยวป้าจะแยกคลิปไว้ต่างหากนะคะ เพราะว่าลองถักดูแล้วมันยาวจริงๆถักไปแล้วอะค่ะ ก็ถักมาติดนี่แหละ แล้วทีนี้วิดีโอมันยาวเกินไปนะคะ ป้าก็เลยจะแยกเอาไปเป็นวิดีโอต่อไปนะคะ แล้วก็มีข่าวดีมาแจ้งก็คือ อยู่ดีๆก็ บังเอิญไปเปิด YouTube Studio คือปกติอะทำคลิปแล้วไม่เคยได้ดูเลย บ่เคยเบิงเลยช่องก็คือเพราะว่าทำช่องแรกแล้วไม่ผ่านไง ก็เลยเกิดความ เฟลอะรู้สึกผิดหวังอกหักอีหยังประมาณนี้แหละ ก็เลยเฮ็ดช่องใหม่แบบบ่ได้สนใจบ่เบิ่งบ่จักบ่หยังเลยทำแค่ได้ทำได้ทำวิดีโอไปทีละอันทีละอันเงี้ย โดยไม่ได้ไปสนใจดูสตูดิโอบังเอิญวันอาทิตย์ก่อนก็ไปเปิดดูเปิดเข้าไปเอ้า ชั่วโมงมันถึงชั่วโมงมันคือเขาตามกำหนดของ YouTube เราต้องมีชั่วโมงให้ได้ 4,000 ชั่วโมงใช่ไหมของป้ามันได้ 20,000 ชั่วโมงแล้วอ่ะมันเกินไปไกลแล้วอ่ะแล้วก็ส่วนเวลานี้ไม่ต้องพูดถึงคือเวลาน่ะ 3-4 ปีมาแล้วคือเสียไปแล้วแหละ เพราะว่าเขาจะคิดให้เราแค่ 6 เดือนย้อนหลังนะสำหรับคนที่ทำ YouTube เพื่อเอาเงินแบบทำจริงๆจังๆนะคะ ก็อย่าลืมดูด้วยแบบป้านี่ คือป้าถอดใจแล้วนะ คนมันถอดใจแล้ว <laughs> ก็เลยไม่ได้ไปสนใจ พอมาดูอีกทีเอาผ่านแล้วก็เลยเอาดำเนินการให้ลูกมาช่วยกดตรงเต้งตรงเต้งไปก็สรุปแล้วผ่าน แต่ว่ายังไม่ได้อะไรหรอกนะคะ ยังไม่มีรายได้ เพราะว่าเราไม่ได้กดสมัครแต่แรกไง ก็คือยอดคนตาม 1,000 คนนี่คือของป้าหมื่นแล้วไง คือมันเกินแล้ว ส่วนเวลานี้ก็คือมันเกินไปไกลแล้ว แล้วก็ช่วงเวลาที่เสียไปก็คือมันเอาไม่ได้แล้วนะคะ YouTube เขาจะจ่ายให้เราแค่ 6 เดือนย้อนหลังนะคะ เขาจ่ายเป็นปีเป็นปีนั่นแหละ ของป้ามันเกินมาแล้วไง เขาก็เลยไม่ได้คิดก็คือก็เสียไปก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ก็ดีใจนะที่มันผ่าน <laughs> คือเพราะเราบ่ได้สนใจ ไม่ได้ไปอะไรกับมันไง มันก็ผ่านไปแล้วเนาะ ก็ต่อไปก็ทำวิดีโอเหมือนเดิมอะค่ะ เพราะว่ารายได้ของ YouTube แบบเราเนี่ยคงได้ไม่กี่บาทหรอก เดือนละ ถ้าไม่ถึง 100 เหรียญเขาก็จะยังไม่โอนนะคะ ก็ทบทบทบไปเรื่อยๆ 3,000 บาทอาจจะต้องรอเป็นปีก็ได้ <laughs> ก็ตามนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกันมาขนาดนี้นะคะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีค่ะ